สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานช่วงวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า มกราคม ซึ่งจะเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีต ปัจจุบัน อนาคต และพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณ ปรึกษาส่วนตัว แอดไลน์หมอปอง M O R P O N G เก้าเก้าเก้า สำหรับกำไล Amethyst นะฮะ <coughs> ส่งเสริมเรื่องของความสัมพันธ์และเรื่องของการเงินนะครับ ติดต่อเข้ามาที่ M O R P O N G เก้าเก้าเก้า นะฮะ ไลน์ M O R P O N G เก้าเก้าเก้า นะครับ <coughs> สิงห์นะครับ เลโอ อ่า ครึ่งแรกนะครับ เรามาดูกันดีกว่ามาโอเค ในช่วง อ่ะ ในช่วง ครึ่งแรกของเดือนมกราคมนะครับ คุณได้ Seven of Swords Eight of Cups และ Knight of Wands อือฮึ โอเค อ่า เป็นจุดที่ตัวคุณเอง ผมรู้สึกว่าตัวคุณเองรู้แหละว่า สถานการณ์นี้นำพาตัวคุณเองมาได้แค่เท่านี้ มาได้ถึงจุดจุดนี้นะครับ คุณเองอาจจะคาดหวังมากกว่านี้ แต่ผลลัพธ์มันไม่ได้เป็นอย่างนั้น ด้วยพลังงานของ Eight of Cups นะฮะ อืม เป็นสถานการณ์ที่ ในปัจจุบันตัวคุณเองควรจะต้องพิจารณาว่า สิ่งที่คุณได้มา แล้วผมรู้สึกว่า ต่อให้ตัวคุณเองอาจจะรู้สึกว่ามันทำเวลาหรือว่าตัวตัวคุณเองรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องที่ตัวคุณเองควรจะได้รับอยู่แล้วนะครับ ด้วยพลังงานของ Eight of Cups เนี่ยเขาเรียกว่าสมน้ำสมเนื้อหรือสมสิ่งที่ตัวคุณเองต้องการนะฮะ แต่ว่าลึกๆแล้วตัวคุณเองยังอยากได้มากกว่านี้แอบชาวราศีสิงห์นะครับ ผมไม่เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผิดนะฮะ ถ้าเกิดตัวคุณเองคิดว่า คุณเองปรารถนาในสิ่งที่มากกว่านี้ ต้องการมากกว่านี้ไม่แปลกครับ เพราะว่า Eight of Cups เนี่ยมันยังต้องดำเนินไป ผมรู้สึกว่าตัวคุณเองยังค้นหาอยู่และยังหาไม่เจอไอ้ Two of Cups ตรงนั้น Eight แปด นะครับ บวกอีก สอง Two of Cups ก็คือ Ten of Cups ซึ่งเป็นพลังงานเรื่องของความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์แบบ ผมบอกเลยว่าสำหรับชาวราศีสิงห์ในจุดนี้เนี่ย คุณเองยังรู้สึกคอนเทนต์ คุณเองยังรู้สึกว่ายังไม่จบในสถานการณ์ อาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ก็ดี ยังมีเรื่องที่ต้องพูดคุยยังไม่จบนะ แต่ว่า ยังไม่สามารถที่ทำอะไรไปได้มากกว่านี้นะครับ แล้วก็ Two of Cups เป็นสิ่งที่ตัวคุณเองอาจจะต้องแสวงหา เป็นสิ่งที่ตัวคุณเองไม่สามารถเขาเรียกอะไรดี เป็นสิ่งที่ out of reach เป็นสิ่งที่ ยังเหนือในในความสามารถหรือใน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 เรื่องอะไร เรื่องของการคว้าโอกาสเหล่านั้นมา out of reach นะครับผม พลังงานในอดีตคุณได้ Seven of Swords อ๋อโอเค เป็นไปได้ว่าตัว partner ของคุณไม่ได้บอกภาพรวมทั้งหมดนะฮะ ตัวคุณเองก็ไม่ได้บอกสิ่งที่เกิดขึ้นกับภาพรวม เอ่อเอ่อเรื่องของความสัมพันธ์ในภาพรวมทั้งหมด ผมรู้สึกว่ามีความลับของกันและกันนะฮะผมรู้สึกว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยดีลอยู่เรื่องของความลับในอดีต แล้วผมรู้สึกว่า ไอ้ Eight of Cups เนี่ยเป็นสถานการณ์ที่คุณเองพยายามค้นหาคุณในช่วงต้นเดือนมกราเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวคุณเองพยายามค้นหาจิ๊กซอว์บางอย่าง ความลับบางอย่างของ partner นะครับผมหรือกระทั่ง partner เนี่ยกำลังค้นหาหรือหาจิ๊กซอว์บางอย่าง ในเรื่องของความลับที่ตัวคุณเองเก็บเอาไว้นะฮะสำหรับชาวราศีสิงห์นะฮะ พลังงานในอนาคตอันใกล้นะฮะแล้วมันจะโป๊ะแตกหรือมันจะนู่นนี่นั่นหรือเปล่า ด้วยพลังงาน Knight of Wands เนี่ยเป็นสถานการณ์ที่ผมรู้สึกว่ายังจะต้องค้นหาแสดงว่า partner อาจจะยังหาไม่เจอ หรือแม้กระทั่งตัวคุณเองก็ยังหาในสิ่งที่ partner ซ่อนไว้ หรือสถานการณ์พลังงานของจักรวาลเนี่ยซ่อนไว้ แต่ก็ยังหาไม่เจอเช่นเดียวกันนะฮะเป็นช่วงต้นเดือนที่เริ่มด้วยการเป็น detective เป็นนักสืบนะฮะผมรู้สึกว่า ถ้าตัวคุณเองคือด้วยพลังงานของ Knight of Wands เนี่ยผมเชื่อว่าคุณเองได้ทุ่มเทแต่ขาดความละเมียดละไม ขาดความละเอียดละอ่อนนะฮะผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ อาจจะเห็นอยู่ทนโท่แต่ว่าเหมือน คุณเคยได้ยินคำพูดไหมว่าถ้าคุณจะซ่อนใบไม้ให้ซ่อนในป่า เออนะมันเหมือนกับเป็นบางสิ่งบางอย่างที่คุณเห็นมันแต่คุณมองข้ามมัน คุณรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ปกติ แต่จริงๆมันเป็นสิ่งที่ผิดปกติ คุณรู้ได้ในเซนส์ของคุณ คุณรู้ได้ในสัญชาตญาณของคุณครับ ชาวราศีสิงห์นะฮะ แต่เราไปดู โอเค ภาพรวมพลังงานจักรวาลในช่วงต้นเดือนนะครับผม แต่ก่อนอื่นนะ เดี๋ยวผมจะใช้ Oracle นะครับผม เปิดพลังงานจักรวาลนะฮะ ดูซิว่าพลังงานจักรวาล ของคุณ มีอะไรบ้างนะครับ โอเค คุณได้ Portal นะครับผม Doors are opening นะฮะ โอกาสมาอยู่ที่ตัวคุณแล้ว โอกาสอยู่ที่ตัวคุณแล้ว จงทำให้ดีนะฮะ คุณได้ Portal Doors are opening you desire rewards wild card เป็น สถานการณ์ที่ประตูเปิดแล้ว เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่า ในช่วงต้นเดือนนี้โอกาสหลาย ๆ อย่างจะเปิดรับตัวคุณ มันขึ้นอยู่กับว่าตัวคุณเองกล้าพร้อม หรือว่าเป็นอิสระ พอที่จะเปิดรับโอกาสเหล่านั้นหรือเปล่านะฮะ ซึ่ง you decide เมื่อคุณตัดสินใจ you decide เมื่อคุณตัดสินใจ rewards คุณจะได้รับรางวัลนั้น เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับตัวคุณเองทำ สิ่งนี้หรือเลือกสิ่งนี้ แล้วคุณเองจะได้ผลลัพธ์ในลักษณะนั้น อย่างเช่น คุณเองทุ่มเทในเรื่องของการงาน คุณก็จะได้รับผลลัพธ์ในเรื่องของการงาน คุณเองกังวลในเรื่องของความสัมพันธ์ ตัวคุณเองก็จะได้รับในเรื่องของความสัมพันธ์ของตัวคุณนะฮะ เพราะฉะนั้น Portal มันเหมือนกับคุณเองเปิดประตู มันมันเหมือนกับอะไรดี มันเหมือนกับคุณเองไม่สามารถละเลยโอกาสที่เข้ามานี้ คุณเองควรที่จะอย่างน้อยเนี่ยพอมีโอกาสเข้ามา คุณควรจะลองไปเปิดดูนะครับ ไปเปิดดูว่าคุณชอบในสิ่งที่คุณเห็นหรือเปล่า คุณชอบในสิ่งที่คุณเองจะเดินไปหรือเปล่านะครับผม การที่ตัวคุณเองลังเลที่จะ เอ๊ะ เปิดดีไหมนะ ปิดดีไหม หรืออะไรเงี้ย อ่า มันเสียโอกาส เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมรู้สึกว่าตัวคุณเองควรที่จะเปิดประตูดูก่อนนะฮะ ทำหรือไม่ทำเนี่ย เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะ ในพลังงานนี้นะ คุณได้ Portal ในพลังงานของ The Oracle นะฮะ โอเค ควบคู่กับ Tarot Card นะฮะ Tarot Tarot Card คุณได้ คุณได้ The Sun เออ เป็นพลังงานลักษณะเดียวกันนะฮะ คุณได้ The Sun คุณได้ The Sun เป็นสถานการณ์ที่ ในต้นเดือนนี้มันหมายถึงเรื่องของการก่อเกิดกำเนิดโอกาสเริ่มต้นนะฮะ เริ่มต้นความสัมพันธ์นะฮะสำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นในความสัมพันธ์ อยากจะสร้างความสัมพันธ์ให้ดี อยากจะ คือผมรู้สึกว่ามี aspect ในเรื่องของการสร้างนะครับผมมากกว่าการทำลายนะ ผมรู้สึกว่าคุณเองจะได้มากกว่าสูญเสียนะครับผมในสถานการณ์นี้นะ เมื่อ The Sun เข้ามาเนี่ยคุณจะได้อะไร คุณจะได้พลัง คุณจะได้ความอบอุ่น คุณจะได้ความสุขใจ คุณจะได้ความสัมพันธ์ คุณจะได้สิ่งที่เป็นผลลัพธ์ นะครับผมผลลัพธ์อาจจะเป็นผลลัพธ์ในเรื่องของงานของคุณ ผลลัพธ์ในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณหมอครับ ผลลัพธ์ในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณมีอะไรบ้าง ก็เรื่องของการตัดสินใจ commitment ความเอ่อเขาเรียกอะไรมั่นหมายนะหรือรวมไปถึงเรื่องของ สำหรับบางส่วนของพวกคุณนะผมรู้สึกว่าเป็นส่วนน้อยด้วยซ้ำสำหรับบางส่วนของพวกคุณเนี่ยก็อาจจะมีเกณฑ์ที่ได้รับข่าวดีในเรื่องของลูกในเรื่องของการมีบุตร เพราะว่า The Sun เนี่ย หมายถึงการก่อเกิด หมายถึงการเริ่มต้น หมายถึงการมีบุตร หมายถึงบุตรด้วยอะนะฮะ โอเค นะครับผม ต่อไปสำหรับพลังงานต่อไปใน ใน Oracle นะฮะ คุณได้ เอ่อคุณได้ The Seven Star Sisters นะฮะ Birth Creation Tapestry of Life Expressions อ่าโอเค เป็นสถานการณ์ที่ Oracle ก็ต้องการบอกคุณว่า ลองมองขึ้นไปนะฮะ ในกลุ่มดาวเอ่อลูกไก่ Seven Star Sisters นะฮะในในกลุ่มดาวของลูกไก่ตรงนั้นเนี่ย มันหมายถึงเรื่องของ birth creation มันหมายถึงการเริ่มต้น มันหมายถึงถ้าเกิดตัวคุณเองเป็น creator คุณเองเป็นนักคิด คุณเองเป็นผู้สร้างอะไรบางอย่างนะ ณ จุดนี้เป็นจุดที่ตัวคุณเองจะมีไอเดียโลดแล่นนะครับผม มีความลื่นไหลในเรื่องของการเริ่มต้นนะ เออเป็น moment ที่ดีนะ เพราะบางส่วนของคุณเนี่ย อาจจะรู้สึกตีบตัน อาจจะรู้สึกว่า เออไม่มีไอเดีย no idea ผมรู้สึกว่าคุณเองอาจจะกำลังหา เส้นทางอาจกำลังหาทางออกอยู่นะครับผมในช่วงต้นเดือนมกราเนี่ยตัวคุณเองจะได้คำตอบตรงนั้น จะมีสัญญาณบางอย่าง จะมีโอกาสบางอย่างมาถึงคุณนะฮะแล้วตัวคุณเองก็จะเปิดรับ คราวนี้ Seven Star Sister มาคู่กับอะไรนะฮะ มาคู่กับ Tarot นะครับผม มาคู่กับ Tarot The Justice Seven Star Sister มากับ The Justice โอเค ในสถานการณ์นี้เนี่ย เมื่อคุณเองอยากจะทำให้เกิดขึ้น เมื่อคุณเองอยากจะ manifest เมื่อคุณเองอยากจะได้รับพลังงานที่เป็นการตัดสินใจ คุณเองจะต้อง สร้างความสมดุลนะฮะ สร้างการ balance อะไรบางอย่าง สมมุติว่าถ้าเกิดตัวคุณเอง อยู่ในความสัมพันธ์เนี่ย แล้วความสัมพันธ์มันไม่สมดุล คุณเองอาจจะต้องทำอะไรบางอย่างให้สมดุลเพื่อให้เกิด สิ่งเหล่านั้นขึ้น ออย่างเช่นถ้าเกิดคุณเองดูแลตัวคุณเองน้อยไป คุณเองดู ดูแลตัว partner ของคุณน้อยไป เป็นช่วงเวลาที่ปรับเปลี่ยนเพื่อที่จะหาสมดุลระหว่างความสัมพันธ์ตรงนั้น หรือแม้กระทั่งเรื่องของความสัมพันธ์กับเรื่องงาน ถ้าเกิดตัวคุณเองรู้สึกว่า เอ่อผมผมคิดว่าในอดีตที่ผ่านมาอาจจะเป็นเพราะว่าตัวคุณเองทุ่มเทส่วนใดส่วนหนึ่ง และอาจจะทำให้ส่วนหนึ่งเนี่ยมันไม่ค่อยก้าวหน้าหรือไม่ค่อยเจริญเติบโต อย่างเช่นตัวคุณเองโฟกัสในเรื่องของความสัมพันธ์อย่างเดียว แล้วอาจจะลืมเรื่องของงาน ลืมเรื่องของการ หารายได้ หรือลืมเรื่องของโอกาสต่างๆ ในเรื่องของงานของคุณนะฮะในสถานการณ์นี้ปรับกลับเข้ามานะฮะทำให้มัน balance นะฮะแล้วบางส่วนของพวกคุณอาจจะไปรวมถึงอาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่อาจจะปกติอยู่แล้ว แต่เป็นเรื่องงานกับเรื่องของสุขภาพของคุณอาจจะต้องปรับเปลี่ยนเพื่อทำให้ตัวคุณเองเนี่ยรู้สึกดีขึ้นนะฮะ โอเค พลังงานนะครับผม Oracle ใบที่สามนะฮะอันนี้คือ นะ message สุดท้ายนะฮะสำหรับตัวคุณคุณได้ I remember soul plan faith life versus destiny life นะฮะ I remember มีสองส่วนของตัวคุณที่จะต้องนำมาพิจารณาในช่วงต้นเดือนมกราอันที่หนึ่งก็คือ Faith Life นะฮะ เป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเอง ไม่ขัดขืนพลังงานของจักรวาลแน่นอนครับผมผมเคยบอกหลายทีแล้วนะว่าใครที่พยายามที่จะเปลี่ยนพลังงานจักรวาลเนี่ยมันไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับพลังงานจักรวาลเนี่ยมันเป็นพลังงานใหญ่มากๆมันเป็นภาพใหญ่มากๆแล้วมัน fix มันมันคงที่มันไม่สามารถเปลี่ยนถามว่าทำไมพลังงานจักรวาลเนี่ยจักรวาลมันมีดวงดาวดวงดาวมันก็ เคลื่อนที่ในวงโคจรของมันไปอย่างคงที่มันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแล้วคุณเองก็ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณเองไม่ได้เปลี่ยนวงโคจรของสิ่งเหล่านั้นยกเว้นซะว่าสิ่งที่คุณทำอาจจะเปลี่ยนวงโคจรเช่นสมมติว่าคุณสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วคุณย้ายดวงอาทิตย์ได้อ่าอันนั้นอาจจะเปลี่ยนวงโคจรแล้วเมื่อมันเปลี่ยนวงโคจรมันก็จะเปลี่ยนภาพรวมหรือผลกระทบที่ส่งพลังงานให้กับตัวตนของเราอ่าอันนั้นเปลี่ยนได้แต่ถ้าเกิดคุณทำพิธีกรรมหรือคุณทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย มันไม่ได้เปลี่ยนพลังงานของจักรวาลครับสิ่งที่ผมเน้นนะในสิ่งที่เราปฏิบัติในสิ่งที่เราทำเนี่ยเพื่อที่จะ เขาเรียกว่า balance หรือว่าทำให้พลังงานของตัวเราต่างหากที่กลมกลืนไปกับธรรมชาติใช้พลังงานของธรรมชาติได้ดีที่สุดเข้าใจพลังงานของธรรมชาติได้ดีที่สุด resonate หรือว่าเขาเรียกอะไรเข้ากันได้กับพลังงานของธรรมชาติได้มากที่สุดนะเขาเรียก resonate นะฮะคือพูดง่ายๆว่าพลังงานของเราเป็นคลื่นนะครับผมคลื่นที่มีประโยชน์สำหรับตัวเรามากที่สุดคือคลื่นที่เรามี จังหวะเดียวกันกับคลื่นของธรรมชาตินะครับผมเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกไปอธิบายไว้หลายทีแล้วเหมือนกันว่าไอ้สร้อย amethyst เนี่ยมันเอาไว้ทำอะไรสร้อย amethyst เนี่ยมันคือการที่เคลียร์พลังงานเคลียร์สิ่งรบกวนออกไป เหมือนกับคุณเองเอากระดาษกรองกรองสิ่งสกปรกออกไปจาก จากอาหารจากน้ำจากอะไรก็แล้วแต่นะฮะเช่นเดียวกันกับการกรองสิ่งสกปรกจากจิตใจออกไปให้เหลือความคิดที่มันนิ่งให้ ให้อยู่ที่ความคิดที่มัน แผ้วผ่องใสนะครับนั่นคือสิ่งที่ที่จะมีประโยชน์แล้วก็สามารถเขาเรียกอะไรใช้ประโยชน์จากพลังงานจักรวาลได้มากที่สุดนั่นคือสถานการณ์นั้น อีกอันนึงในสถานการณ์นี้ด้วยพลังงานของ Oracle บอกว่า Destiny Life Destiny Life เนี่ยมันเป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองเมื่อเขาเรียกอะไร resonate หรือว่าเข้ากันได้ดีที่สุดสำหรับตัวคุณเองพลังงานของตัวคุณกับพลังงานจักรวาลแล้วแล้วคุณเองจะต้องทำอะไรนะครับในสถานการณ์นี้เราไปดู TAROT ต้องการบอกอะไรคุณนะฮะอันที่หนึ่งคือเริ่มต้นอันที่สองคือตัดสินใจนะครับและอันที่สามของตัวคุณคือ Two of Cups สุดยอดนะฮะ มันเป็นสถานการณ์ที่อันที่หนึ่งคือ Face Life นะฮะคุณเจอคุณเองอาจจะได้เจอสถานการณ์อะไรบางอย่างที่คุณเองเปิดรับได้กัลยาณมิตรได้คู่ที่ถูกใจได้คนที่ไปกับคุณได้ในระยะยาวนะครับผมอันที่สองคือคุณเองต้องปรับตัวคุณเองด้วยพลังงานของ Two of Cups Two of Cups เนี่ยเป็นสถานการณ์ที่ คนทั่วๆไปอ่ะ ชอบที่จะดีใจเมื่อมีคู่เข้ามา หรือว่ามี partner เข้ามา หรือมีกัลยาณมิตรเข้ามาถูกต้องครับ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญไม่ใช่สิ่งที่เป็นการเข้ามาหรือการเริ่มต้นเข้ามา สิ่งที่สำคัญคือคุณเองจะรักษาไอ้ตัวพลังงานนี้จะรักษาความสัมพันธ์นี้ ให้ยั่งยืนขนาดไหน อันนั้นคือสิ่งที่สำคัญ และผมเชื่อว่าด้วยพลังงานของ Two of Cups เนี่ย <coughs> เมื่อตัวคุณเองเจอกัลยาณมิตรแล้ว จะต้องรักษาเมื่อเจอคู่แท้จะต้องรักษาไว้ให้ดีที่สุดนะครับผม และนั่นคือสิ่งที่คุณจะเจอในช่วงต้นเดือนมกราคมนะฮะ วันนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะฮะ ปรึกษาส่วนตัว แอดไลน์หมอปอง M O R P O N G เก้าเก้าเก้า นะครับผม กำไล Amethyst นะฮะ M O R P O N G เก้าเก้าเก้า วันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมโชคดี เทวารักษ์